สวัสดีค่ะเรียนทั้งม.2ทุกคนนะคะ ก็หลังจากที่จบไปแล้วนะคะสำหรับในเรื่องของพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยนะคะ คราวนี้นะคะมาแล้วมาจริงๆแล้วสำหรับการ ความหลากหลายทางวัฒนธรรมนะคะ การอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมนะคะ เดี๋ยวครูทบทวนให้ก่อนเนาะในเรื่องของ ความหลากหลายทางวัฒนธรรมนะคะ เราอยู่ในสังคมในเอเชียของเรานะคะเราก็จะเห็นได้ว่าเรามีหลายวัฒนธรรมมากเลยในการ ไม่ว่าจะเป็นความหลากหลายเรื่องของเชื้อชาติใช่ไหมคะสามเชื้อชาติด้วยกันมีอะไรบ้าง คอเคซอยมองโกลอย แล้วก็นิกรอยใช่ไหมคะ เมื่อเขามีความแตกต่างกันด้านของทางกายภาพใช่ไหมคะ เมื่อเราเห็นความแตกต่างแล้วนะคะ มันก็จะสะท้อนไปถึงเรื่องของวิถีชีวิตใช่ไหมคะ ศาสนาที่เขานับถืออะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยความหลากหลายทางวัฒนธรรมนะคะ นอกจากเรื่องของเชื้อชาตินะคะ เรื่องของศาสนา อาหารการกิน การแต่งกายนะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นตัวบ่งบอกว่าคนแต่ละคน นับถือศาสนาอะไร มีความเป็นอยู่ยังไงนะคะ บริเวณที่เขาอยู่นั้นมีสภาพแวดล้อมเป็นยังไง มีความคิดความเชื่อค่านิยมเป็นแบบไหนใช่ไหมคะ นี่คือ จากความหลากหลายทางวัฒนธรรมนะคะ แต่เมื่อเราอยู่ร่วมกัน ในสังคมที่ใหญ่ใช่ไหมคะ แน่นอนว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือความขัดแย้งนั่นเอง ความขัดแย้งนะคะ มันคืออะไรแล้วมันเกิดได้จากอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะคะเริ่มเลยนะคะ อย่างเดิมนะคะ หนูจะจดแบบไหนก็ได้ จะจดเป็น mind map ก็ได้ หรือจดเป็น ความเรียงของหนูก็ได้นะคะ เรามาต่อกันเรื่องของ การอยู่ร่วมกันในสังคมโลกนะคะ ก็คือเมื่อเรามีความหลากหลายแล้วเนี่ยทางวัฒนธรรมนะคะ บางครั้งมันเกิดจากความที่เราไม่เข้าใจกันนั่นแหละนะคะว่าทำไมคนนี้ถึงแต่งตัวแบบนี้ทำไมคนนี้ถึงทำแบบนี้ มันเลยเกิดเป็นความขัดแย้งขึ้นมานะคะ แต่คำว่าความขัดแย้งเนี่ยมันคืออะไรนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ นะคะ ความขัดแย้งนะคะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า conflict นะคะ conflict ความขัดแย้งนะคะ เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่มันเกิดขึ้น จากการที่คนนะคะสองคนหรือว่า คนกลุ่มใหญ่ ๆนะคะ มีความเห็นที่ไม่สอดคล้องกันคือความเห็นที่มันไม่ตรงกันนั่นเองนะคะ คนหรือกลุ่มคนที่มาอยู่ด้วยกัน นะคะ เมื่อมาอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยมันจะมีความเห็นที่ไม่ตรงกัน ความขัดแย้งจะเกิดขึ้นได้นะคะ แต่เวลาเราคิดถึงความขัดแย้งเรานึกถึงความแตกหักถูกไหม การทำลายถูกไหมคะ ความขัดแย้งนะคะ ดังนั้นความขัดแย้งสามารถมองได้สองทาง คือเรื่องของความขัดแย้งที่นำไปสู่การทำลาย การแตกหักการทะเลาะวิวาทนำไปสู่ความรุนแรงใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วถ้าความขัดแย้งเนี่ยมันเกิดขึ้นด้วยความพอดี นะคะ และผ่านกระบวนการที่เรียกว่าการแก้ไขปัญหาอย่างเหมาะสมแล้ว ความขัดแย้งมันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างสร้างสรรค์ค่ะลูก นะคะความขัดแย้งคือการที่เราอยู่ร่วมกันแล้วมีความเห็นที่ไม่ตรงกันไม่เป็นไปในทางเดียวกันนะคะสามารถมองได้สองทางคือนำไปสู่การทำลาย ความรุนแรงการทะเลาะวิวาทความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นใช่ไหมคะแต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วมันได้รับการ แก้ไขอย่างถูกต้องอย่างเหมาะสมนะคะมันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างสร้างสรรค์สมมุติอย่างเช่นหนูทำงานในห้องใช่ไหมคะห้องเรียนของหนูเนี่ย หนูรับมอบหมายมาว่าจะทำบอร์ดคริสต์มาส ใช่ไหมคะอุ้ยไม่เอาคริสต์มาสมันเก่าไปแล้วเปิดเทอมมาบอร์ดวันวาเลนไทน์อย่างนี้ใช่ไหมคะเปิดวาเลนไทน์เสร็จปุ๊บหนูรู้สึกว่า เรามีความคิดที่ต่างกันแล้วกลุ่มหนึ่งอยากจะเป็นบอร์ดสีชมพูกลุ่มหนึ่งอยากจะเป็นบอร์ดสีขาวเป็นความรักที่บริสุทธิ์สดใสใช่ไหมคะที่นี้เนี่ยเมื่อมีความแตกต่างกันแล้วเกิดขึ้นถ้าเราสมมติเราไม่คุยกันเราเถียงกันทะเลาะกันเรื่องใหญ่เลยใช่ไหมคะถ้าสมมติว่าตกลงกันไม่ได้งั้นไม่ทำแล้วบอร์ด เป็นยังไงคะงานเราสำเร็จไหมลูกก็ไม่สำเร็จใช่ไหมคะแต่ถ้าสมมติว่าเรา เกิดความขัดแย้งแล้วความขัดแย้งคือการมีความเห็นไม่ตรงกันใช่ไหม ถ้าได้รับการแก้ไขได้รับ เขาเรียกอะไรอ่ะ การแก้ไขที่มันถูกต้องอย่างเหมาะสมใช่ไหมคะเอาไปปรึกษาครูประจำชั้นคู่ขันทะเลาะกันเลือกพื้นหลังบอร์ดค่ะเลือกไม่ได้ครูประจำชั้นเลยเสนอว่างั้นหนูก็ทำให้มันเป็นสีทำทั้งพื้นหลังให้เป็นสีขาวและสีชมพูไปเลยสิแบ่งเป็นเส้นๆแล้วก็สานเป็นตารางใช่ไหมคะที่ครูเคยบอกแค่นี้เองใช่ไหมคะเป็นการทำบอร์ดมันก็จะสำเร็จได้นั่นเองนะคะแล้วหนูก็หาไอ้นู่นนี่มาตกแต่งให้มันสวยงามเท่านี้เองนะคะมันก็จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างสร้างสรรค์คือการเปลี่ยนแปลงที่นำไปสู่ทางที่มันดีขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนั่นเกิดจากความขัดแย้งนั่นแหละนะคะดังนั้นความขัดแย้งมี2ทางนะคือการทำลาย นะคะกับการเปลี่ยนแปลงอย่างสร้างสรรค์นะคะทีนี้มาดูกันว่าอะไรบ้างที่เป็นสาเหตุของความขัดแย้งนะคะ สาเหตุและปัจจัยของความขัดแย้งมี2สาเหตุและ2ปัจจัยคือเรื่องของการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลนะคะแล้วก็2การใช้สาธารณประโยชน์ร่วมกัน2อย่างนี้แหละมันจะนำไปสู่ความขัดแย้งได้นะคะมาดูกันอย่างแรกการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล นะคะ ดูตามภาพนะคะ ทั้งสองคนเป็นนางแบบ ใช่ไหมคะ เสร็จปุ๊บ มี คนข้างหลังเดินมาเฉิดฉายเลยค่ะสะบัดพัดสายแล้วบังคน ที่มาก่อนใช่ไหมคะดังนั้นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลนะคะคือการที่เรานะคะใช้เสรีภาพที่เรามีอยู่เนี่ยมากจนเกินไปนะคะหรือว่าใช้สิทธิ์ของเราที่มีอยู่เนี่ยเกินขอบเขตที่ควรจะเป็นนะคะจนไปละเมิดสิทธิคนอื่นทำให้คนอื่นได้รับความเดือดร้อนนะคะได้รับความเสียหายทั้งทางด้านร่างกายจิตใจและชื่อเสียงนะคะอย่างภาพในนี้ใช่ไหมคะเราเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะได้เดินบนแคสวอล์กเหมือนกันใช่ไหมคะบนแคสวอล์กเดินไปเลยใช่ไหมคะว่าเราเป็นนางแบบอาชีพของเราเดินได้เลยนะคะเสร็จแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่า เราได้แบบว่าเราได้บีบมาว่าหนูจะโพสยังไงก็ได้ค่ะลูกเพื่อให้โชว์สินค้าของเราโชว์เสื้อผ้าของเราหนูเดินไปเสร็จปุ๊บคนที่สองมาเป็นยังไงคะมีพอของหนูมาพรึบกลางพัดแล้วก็บังคนข้างหลังเห็นไหมคะว่าหนูทำเกินขอบเขตไปแล้วใช่ไหมคะมันทำให้งานเราเสียลูกค้าไม่เห็นชุดของคนข้างหลังแล้วใช่ไหมคะแล้วคนข้างหลังก็จะรู้สึกว่าเสียความ ให้อะไรเสียความรู้สึกใช่ไหมคะชื่อเสียงของเราอะไรเงี้ยอุ้ยทำไมโดนคนมีคนนึงปาดหน้าทำกิริยาแบบนี้ใช่ไหมคะเนี่ยคือการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล โดยที่เราทำอะไรที่มันเกินขอบเขตของเรามากเกินไปได้เองมันทำให้คนอื่นเนี่ยเดือดร้อนนะคะมันจะเกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นถ้าสมมุติว่าคนชุดขาวไม่ยอมทำยังไงคะตบตีกันขึ้นมาทำยังไงเกิดการฟ้องร้องขึ้นมาทำยังไงใช่ไหมคะมันก็จะเกิดความขัดแย้งได้นั่นเองนี่คือข้อแรกคือการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลนะคะก็นำไปสู่ความขัดแย้งได้ต่อไปนะคะข้อที่2นะคะ การใช้สาธารณประโยชน์ร่วมกันนะคะ ดูในภาพคาบคณิตคิดถึงเธอจนหงุดหงิด คาบอังกฤษคิดถึงเธอจนหวั่นไหว คาบแนะแนวคิดถึงเธอจนหมดใจ คาบต่อไปโดดเรียนดีกว่าไปหาเธออันนี้มันเกิดขึ้นอะไรคะบทความนี้มันเกิดขึ้นที่ไหนคะ ดูได้เลยคือเกิดขึ้นที่โรงเรียนใช่ไหมคะคือบนโต๊ะเรียนของหนูนะคะการใช้สาธารณประโยชน์ร่วมกันมันจะนำไปสู่ความขัดแย้งได้ยังไงนะคะคือการที่เราใช้ทรัพย์สินของสิ่งของต่างๆนะคะหรือสถานที่ต่างๆร่วมกับคนอื่นโดยที่ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรเลยนะคะแล้วก็ไม่ช่วยกันดูแลรักษาด้วยนะคะ สมมุติเนี่ยหนูเขียนโต๊ะใช่ไหมคะเขียนโต๊ะลงไป เขียนข้อความลงไปที่โต๊ะใช่ไหมคะแล้วสมมติว่าน้องรุ่นต่อไปมาใช้ หนูเขาอยากได้โต๊ะสวยๆอ่ะถูกไหมคะเราใช้ร่วมกันนี่ลูกแล้วก็ต้องช่วยกันรักษานะคะหรือบางคนเอาคัตเตอร์มากรีดเป็นรอย หูรูปไอรอนแมนสวยมากแต่ถามว่า หนูไปทำลงที่อื่นจะดีกว่าใช่ไหมคะดีกว่ามาทำที่โต๊ะที่มันเป็นของใช้ส่วนรวมโอเควันปีนี้วันนี้เป็นของเราแต่ในครั้งต่อไปครั้งหน้าต่อไปทุกคนจะต้องใช้เหมือนกันนะคะเอาง่ายๆเลยอย่างเช่นทั้งวันหนูใช้มาเลยพอถึงคาบชุมนุมห้องอื่นมาใช้ของหนูอย่างเงี้ยเห็นไหมคะเราใช้ร่วมกับคนอื่นดังนั้นสิ่งของต่างๆนะคะถ้าเป็นของสาธารณะเราก็จะต้องใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดใช้ให้มันตรงกับ ฟังก์ชันของมันนะคะโต๊ะไว้เรียนหนังสือไว้วางของใช่ไหมคะ เราก็อยากจะเขียนข้อความนี้เขียนใส่กระดาษหยอดกล่องเดี๋ยวพี่เขาจัดการให้นะคะฝากมาบอกครูก็ได้เขียนลงในสมุดวิชาครูไงที่ครูเคยบอกใช่ไหมคะเขียนในสมุดวิชาครูแล้วก็ ฝากถึงน้องม.1 ห้อง 6อะไรเงี้ยใช่ไหมคะส่งมาเดี๋ยวครูจัดการให้ได้ไม่เป็นไรนะคะอย่าเขียนบนโต๊ะอะไรอย่างนี้เนาะหรือว่าสิ่งของที่เป็นธรรมชาติลูกอย่างเช่นที่เราเห็นกันตามพวก อุทยานธรรมชาติใช่ไหมคะอุทยานแห่งชาติต่างๆใช่ไหมคะที่เขามีต้นไม้ต้นใหญ่ๆใช่ไหมคะก็มีบางคนไปสลักชื่อ มาริโอรักหม่อมอะไรเงี้ยมาริโอรัก Pohn Wee เนี่ยมันจำเป็นมันต้องเขียนไหมคะไม่ได้นะคะถึงจะเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากธรรมชาติแต่มันเป็นสถานที่ที่เราใช้ร่วมกันทุกคนไปเสพความสุขเสพธรรมชาติร่วมกันใช่ไหมคะดังนั้นเราจะไปทำแบบนั้นไม่ได้นั่นเองนะคะดังนั้นเมื่อถ้าสมมติว่าถ้าหนูทำไปถ้าคนไม่พอใจไปประจานตามหามาริโอคือใคร Pohn Wee คือใครตามหาเจอเกิดความขัดแย้งขึ้นมาซวยเลยใช่ไหมคะเกิดการฟ้องร้องขึ้นมาดำเนินตามกฎหมาย ก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีนั่นเองนะคะดังนั้น2สาเหตุนี้นะคะคือ สาเหตุที่นำไปสู่ความขัดแย้งนั่นเองคือการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลและการที่เราใช้ ของสาธารณประโยชน์ร่วมกันโดยไม่คำนึงถึงประโยชน์สูงสุดนั่นเองนะคะ อ่ะต่อไปถ้าสมมติว่า เราใช้ ร่วมกันแล้วใช่ไหมคะ มันก็ก่อให้เกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นได้ทีนี้เนี่ยเมื่อเราอยู่ในสังคมที่บางทีเรา ไม่รู้ว่าคนคนนี้ทำอย่างนี้ทำไมทำเพื่ออะไรใช่ไหมคะอย่างบางคนที่เขาเขียนข้อความลงโต๊ะอย่างเงี้ยเขาอาจจะมีเหตุผลอะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาไม่สามารถที่จะทำทางอื่นได้ใช่ไหมคะเราก็ต้อง มีแนวทางที่จะป้องกันนะคะไม่ให้เกิดความขัดแย้งเนี่ยมันเกิดขึ้นนะคะโดยวิธีใดบ้างมาดูกันนะคะการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมคือการที่มีความคิดความเชื่อค่านิยมต่างๆที่มันแตกต่างกันนะคะเราจะอยู่ร่วมกันได้ยังไงบ้างอะไรบ้างที่เราถึงรู้ว่าเขาทำอย่างนั้นเพราะอะไรนะคะอย่างแรกเลยคือการเคารพซึ่งกันและกัน นะคะสองการไม่แสดงกิริยามารยาทหรือวาจาต่างๆเป็นการหมิ่นเหยียดหยามผู้อื่นนะคะและ3การให้ความช่วยเหลือแบ่งปันเรามาดูกันเนาะ อย่างแรกนะคะการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมนะคะข้อแรกคือการเคารพซึ่งกันและกันคือการเคารพสิทธิส่วนบุคคลนั่นเองนะคะไม่ว่าเขาจะเป็นเพศไหนวัยไหนเชื้อชาติไหนศาสนาไหนนะคะเราก็จะต้องให้ความเคารพในสิทธิของเขาให้ความเคารพในวิถีชีวิตของเขาว่าเขาเป็นแบบนี้เพราะว่าเขานับถือศาสนาแบบนี้นะเขาเป็นแบบนี้เพราะเขาเป็นเพศแบบนี้นะคะเขาทำแบบนี้ขึ้นมาเพราะเขาอยู่ในวัยนี้เราต้องเข้าใจเขานะคะไม่เอารัดเอาเปรียบไม่ใช่ว่า ฉันอายุมากกว่าฉันต้องมีสิทธิ์มากกว่าฉันอายุน้อยกว่าฉันต้องได้รับสิทธิ์สิอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็รวมไปถึง ให้เกียรติในวัฒนธรรมต่างๆที่มันแตกต่างกันด้วยนะคะมาดูตัวอย่างกัน เห็นไหมนี่คืออาหารของชาวอีสานนะคะจะเห็นได้ว่ามีแมงดานะคะแล้วก็มีผักที่มีกลิ่นเหม็นกลิ่นฉุนและอันนี้คือลาบเลือดนะคะหรือว่าก้อย กลืนน้ำลายหนึ่งนะคะอ่ะทีนี้เมื่อเราเห็นเราเห็นว่าอ่ะอย่างนี้ ครูเคยติดตามกลุ่มนักร้องลูกอีสานใช่ไหมคะครูก็นั่งดูไลฟ์ของเขาเราก็เห็นเขาเนี่ยกินอย่างเงี้ยกินเลือดดิบๆกินเนื้อดิบๆใช่ไหมคะจิ้มกับแจ่วแล้วก็กินเลยอย่างเงี้ย ครูก็รู้สึกว่าเวลาครูก็ตกใจเฮ้ยกินได้ยังไงอ่ะ ใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยเราก็จะต้องรู้ว่าที่เขากินกันเพราะเป็นวัฒนธรรมของเขาเป็นอาหารของเขาอาหารคือวัฒนธรรมถูกไหมคะมันเป็นวัฒนธรรมการกินของเขาเขากินแบบนั้นมาใช่ไหมคะดังนั้นเราก็ต้อง ไม่ดูถูกเหยียดหยามเขานั่นเองนะคะไม่ไปพูดยีกินไม่ได้สกปรกนั่นนี่นั่นนั่นคืออาหารที่เขากินบางทีเขาอาจจะเห็นว่าการที่เราใช้ช้อนส้อมนะมันรู้สึกแบบเป็นอะไรที่มันขัดหูขัดตามากการใช้มือจกข้าวเหนียวน่าจะอร่อยกว่าประมาณนี้ใช่ไหมคะดังนั้นเราก็ต้อง ไม่ดูถูกเหยียดหยามเขานะคะเคารพในสิ่งที่เขาเป็นนะคะไม่ว่าเขาจะเป็นเชื้อชาติอะไรใช่ไหมคะหรือบางทีครูได้ยินบ่อยมาก เวลานักเรียนเห็นเพื่อนทำอะไรแบบ เขาเรียกการทำอะไรที่ไม่เข้าท่าไม่เข้าทางอะไรเงี้ยไม่รู้เรื่องรู้ราวนักเรียนก็จะบอกเพื่อนว่าไอ้ลาวอะไรเงี้ยซึ่งครูเองครูเคยพูดแล้วว่าครูเนี่ยเป็นคนลาวถูกไหมคะครูมีเชื้อสายลาวนะคะลาวจากประเทศลาวเลยนี่แหละตอนที่ประเทศลาวนะคะ ถูกกวาดต้อนเข้ามาในประเทศไทยในสมัยตั้งแต่รัชกาลที่1นู่นเลยนะคะครูก็มีเชื้อสายเชื้อลาวมานะคะเป็นลาวเวียงดังนั้นเนี่ยพอเพื่อนเขาด่ากันไอ้ลาวครูก็แบบลาวจ้าลาวอยู่นี่เกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยหนูจะว่าแบบว่าคนที่ทำอะไรไม่รู้เรื่องรู้ราวจะเป็นคนลาวได้ไหมคะมันไม่ได้แล้วคือการเหยียดนั่นคือการเหยียดแล้วถูกไหมนะคะอย่าง นักร้องวัยรุ่นสมัยนี้ใช่ไหมคะที่ร้องเพลงใส่ใจได้แต่มองใส่มองได้ทั้งปลาเห็นไหมคะนั่นก็คือเป็นเยาวชนของประเทศลาวนะคะที่เข้ามาทำเพลงแล้วก็มีการประยุกต์ให้มันเข้ากับเพลงในสมัยใหม่ซึ่งก็เหมือนวัยรุ่นของเราในปัจจุบันนั่นเองนะคะดังนั้นเราต้องไม่ดูถูกใครนะคะว่าจะเป็นชาติไหนศาสนาไหนก็ตามนะคะวัยไหนก็ตามเนาะนะคะ หรือว่าเราเห็นบางทีคนแก่ในโฆษณาใช่ไหมที่มี คุณป้าใช่ไหมคะเล่นสเก็ตบอร์ดอะไรเงี้ยเราก็จะโอ้ยแก่แล้วเล่นอะไรไม่ได้นะคะเพราะนั่นคือสิ่งที่เป็นตัวตนของเขานะคะเราต้องเคารพสิทธิ์เพราะว่าเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาอยากจะทดลองสิ่งใหม่ๆนะคะเพื่อให้ตัวเองมีความสุขนั่นเองนั่นคือแนวทางในการดำเนินชีวิตของเขานะคะเราต้องเคารพเขาด้วย ต่อไปค่ะข้อที่2นะคะแนวทางที่2คือการไม่แสดงกิริยาวาจาที่ดูหมิ่นคนอื่นนั่นคือการไม่ใช้คำพูดนะคะที่ไม่ดี นะคะเพราะว่าคำพูดนะคะเป็นวิธีการสื่อสารที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าใจกันได้ดังนั้นเราต้องสื่อสารกันด้วยกิริยามารยาทที่สุภาพนอบน้อมอ่อนโยนนะคะแล้วก็ เป็นวาจาที่ไพเราะให้มันเหมาะสมกับบุคคลที่เราคุยด้วยนะคะอย่างที่ครูบอกเพราะว่าการสื่อสารเนี่ย มันช่วยให้เราเข้าใจกันได้นั่นเองนะคะดูตัวอย่าง ได้เห็นอะไรจากภาพใครทำอะไรคะลูก อ่ะเป็นชาวมุสลิมกำลังละหมาดใช่ไหมคะกับชาวพุทธที่สามารถจะเป็นชาวทางแถบ ทิเบตเนปาลใช่ไหมคะเป็นการกราบพระ แบบอัสดางคประดิษฐ์นะคะถ้าเราของเราเป็นที่ครูเคยสอนใช่ไหมเป็นจางคประดิษฐ์ก็คือ นั่งใช่ไหมคะบนเขาเรียกนั่งท่าเทพบุตรเทพธิดาใช่ไหมคะแต่ว่านี้ก็เป็นอัสดางก็คือการ นอนราบลงไปเลยนั่นเองนะคะเป็นการทำเขาเรียกอะไรการแสดงความ เคารพเหมือนกันนะคะในทางพุทธศาสนานะคะเนี่ยซึ่งสองคนนี้ เขาก็แสดงออกถึงการเป็นศาสนิกชนที่ดีทั้งนั้นเลยนะคะแต่การแสดงออกมันท่าทางแตกต่างกันนั่นเองนะคะเราก็ต้องสื่อสารให้คนเข้าใจว่าที่ทำแบบนี้มันคืออะไรนะคะนั่นเองเนาะ หรือนะคะอย่างครูเองครูเคยนั่งรถไฟไปเที่ยวยะลานะคะดังนั้นเนี่ยทั้งขบวนเนี่ยก็จะมีแต่ชาวมุสลิมเนี่ยเยอะมากเยอะไปหมดเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าชาวมุสลิมเหล่านั้นผู้คนเหล่านั้นคิดว่าทางรถไฟนี้เป็นทางสายใต้เธอเป็นชาวพุทธแต่เธอเป็นชาว คริสต์อย่างเงี้ยเธอจะมารวมกับเรา ไม่ได้อย่างนี้ก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยครูก็ได้รับการดูแล นะคะจาก คนทางนั้นนะคะเพราะว่าเขาก็จะเข้าใจว่าที่ครูไม่ละหมาด ครูเป็นชาวคริสต์นะใช่ไหมคะหรือบางทีครูมีที่นั่งใช่ไหมคะครูได้ที่นั่งแต่ว่าก็จะมีคนที่เขาเรียกว่าบัตรตั๋วยืนอย่างเงี้ยเขาไม่มีที่นั่งใช่ไหมคะเขาต้องละหมาด วันละห้าครั้งใช่ไหมคะเขาก็จะมาขอ ที่นั่งของครูอะในการละหมาดนั่นเองนะคะเขาก็จะเข้ามาพูดดีๆเนาะไม่ใช่ว่าเอ้ยขอละหมาดหน่อยสินี่มันเป็นขบวนของทางสายใต้นะอะไรเงี้ยไม่ใช่ใช่ไหมคะเขาก็จะมาพูดใจดีแล้วก็เราก็จะเห็นวิธีการของเขานั่นเองนะคะดังนั้นเนี่ยการสื่อสารทำให้เราเข้าใจกันได้นั่นเองนะคะแต่ถ้าสมมติว่าเรานั่งอยู่เราไม่สบายใช่ไหมคะตอนมันจะมีตอนนึงที่ครูแบบว่าไม่ไหวแล้วคุณนั่งรถนานคุณนั่งรถไฟนานมากหลายชั่วโมงมากกว่าจะถึงคุณนั่งไปลงสถานีปัตตานีนะคะนานมากแล้วรู้สึกว่าไม่ไหวฝุ่นเอยอะไรเอยครูก็บอกว่า มันแบบหนูไม่ไหวนะคะหนูไม่สะดวกจริงๆอะไรเงี้ยครูก็จะพูดเขาก็จะไปหาที่อื่นได้แต่ว่าเราสามารถแล้วเนาะถ้าเวลาครูก็จะ เขาก็จะ หาที่อื่นก็คือเขาหาที่อื่นให้ครูนั่งเพราะว่าเขาจะทำอย่างนี้กับครอบครัวของเขาอย่างนี้นะคะนั่นแหละเขาก็ต้องใช้คำพูดที่ เราจะ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้นั่นเองนะคะซึ่งมันก็จะนำไปสู่ข้อที่3คือการให้ความช่วยเหลือแบ่งปันการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เสียสละนะคะโดยการที่ถ้าเราจะอยู่ร่วมกันในสังคมไม่ต้องทำกิจกรรมเดียวกันก็ได้เราอยู่ร่วมกันในสังคมเดียวกันนะคะเราก็จะต้องรู้จัก เอื้อเฟื้อแผ่การเสียสละการมีน้ำใจนะคะการแบ่งปันการคำนึงถึงประโยชน์ของส่วนรวมมากกว่าส่วนตนนั่นเองเดี๋ยวครูให้ดูตัวอย่างนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างของคุณครูนะคะคุณครูที่ในช่วงปิดเทอมนะคะเห็นไหมคะว่าทางม้าลายนี้เราใช้ร่วมกันทั้งนักเรียนทั้งครูทั้งผู้ปกครองใช่ไหมคะคุณครูก็จะพอช่วงปิดเทอม นะคะคุณครูก็จะมาช่วยกัน เขาเรียกอะไรอะทำนุบำรุงใช่ไหมคะช่วยกันทำให้ มันสวยขึ้นชัดเส้นมันชัดเจนขึ้นนะคะซึ่งคุณครูบางท่านเนี่ยนะคะก็ไม่ได้มีหน้าที่ตรงนี้แต่ว่าคุณครูก็จะเสียสละเวลาส่วนตัวนะคะออกกำลังกายเสร็จ มาช่วยกันทาสีมาช่วยกันทำสิ่งต่างๆเพื่อองค์กรของเราเพื่อชุมชนเพื่อสังคมของเรานั่นเองนะคะโดยการที่เสียสละเวลาส่วนตัวนะคะเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมนั่นเองนะคะทีนี้ครูมีคลิปวิดีโอให้ดูหนึ่งคลิปนะคะเป็น คลิปที่แสดงให้เห็นถึงการ อยู่ร่วมกันในสังคมนะคะโดยอาศัยหลัก3หลักนี้คือการเคารพซึ่งกันและกันนะคะการมี การแสดงกิริยาการมีคำพูดที่ดีต่อกันนะคะแล้วก็การให้ความช่วยเหลือแบ่งปันแล้วเรียนดูซิว่าเมื่อ เขาทำ3สิ่งนี้แล้วเนี่ยผลที่มันเกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นอะไรได้บ้างนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ
เขาจะได้อะไร ถ้าเขาทำแบบนี้ทุกวัน เขาจะไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้รวยขึ้น ไม่ได้ออกทีวี ไม่มีใครรู้จัก ไม่ได้มีชื่อเสียงที่มากขึ้น เพราะสิ่งที่เขาได้ คือได้แค่ ความรู้สึก ได้เห็นความสุข ได้เข้าใจ ได้ความรัก ได้ ในสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ ได้โลก ที่สวยงามกว่าเดิม ในชีวิตคุณ อะไรคือสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุด
ไทยประกันชีวิต เชื่อในความดี
เห็นไหมคะ การที่เราอยู่ร่วมกันในสังคมใช่ไหมคะ ถ้าเราเคารพซึ่งกันและกันนะคะ ไม่ดูถูก ไม่ดูหมิ่นว่า คนนั้นจะทำอาชีพอะไรใช่ไหมคะ คนนั้นจะเป็นใครจะรู้จักหรือเปล่านะคะ เราก็ต้องให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะว่าการทำ3สิ่งนี้ ผลที่มันเกิดขึ้นโอเค อย่างที่เขาบอก คนนี้ไม่ได้รวยขึ้น คนผู้ชายคนนี้ไม่ได้ออกทีวี ไม่มีใครมาชื่นชม ไม่ได้มีใครส่งข้าวส่งน้ำมาซื้อบ้านให้อะไรนู่นนี่ให้ แต่สิ่งที่เขาได้คือเขารู้สึกสบายใจและสังคมทำไมคะ มันน่าอยู่ขึ้นนั่นเอง การแบ่งปันมันเกิดขึ้นนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปเรียกร้องอะไรเลยอย่างคุณป้าใช่ไหมคะ คุณป้าขายของใช่ไหมคะ ที่พี่ผู้ชายเขาไปช่วยเข็นรถให้ทุกวันทุกวันใช่ไหมคะ สุดท้ายแล้วสิ่งที่เขาเห็นก็คือคุณป้าก็มีน้ำใจให้คนอื่นในการแถมให้คนอื่นด้วยนั่นเองนะคะ หรือว่าการที่เขาเนี่ยให้โอกาสกับ เด็กนักเรียนใช่ไหมคะ น้องคนนั้นใช่ไหมคะ ที่นั่ง อาชีพขอทานใช่ไหมคะ ก็ให้เงินไปด้วยความเมตตานั่นเองนะคะ ไม่ได้รังเกียจว่าอุ๊ยเด็กคนนี้ แบบทำไมถึงไม่ยอมเรียนหรือว่าไม่มีโอกาสเนี่ยเขาเป็นการให้โอกาสเด็กนั่นเองนะคะ สุดท้ายเป็นไงคะ เด็กคนนั้นได้เรียนหนังสือจริงๆนะคะ แล้วก็เขาอาจจะโตขึ้นแล้วก็สามารถพัฒนาเขามีความคิดว่าอาจจะพัฒนา สังคมให้มันดีขึ้นจะเป็นบุคลากรที่ดีในสังคมได้นั่นเองใช่ไหมคะ ดังนั้นการที่เราเนี่ยปฏิบัติตาม3ข้อนี้นะคะ มันทำให้เราสามารถอยู่ร่วมกันในสังคมที่มีความแตกต่างหลากหลายทางวัฒนธรรมทางความคิดต่างๆ แล้วก็นำไปสู่สังคมที่มีความสงบสุขนั่นเองนะคะ แต่ถ้าสมมติว่า ครูขาครูครับ ลองทำตาม3ข้อนี้แล้ว มันก็ไม่นำพาก็ไม่เกิดผลสักทีนะคะความขัดแย้งมันก็เกิดขึ้นจนได้นะคะทีนี้เราจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งได้ยังไงให้มันถูกต้องที่สุดนะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาเรียนเรื่องนี้กันว่าการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งโดยสันติวิธีนะคะโดยวิธีที่เหมาะสมที่สุดเนี่ยถ้ามันเกิดความขัดแย้งขึ้นมาเนี่ยนะคะจะทำด้วยได้วิธีไหนบ้างและมีกี่วิธีนะคะถ้ายังไงสำหรับวันนี้ก็คงหมดสำหรับเท่านี้นะคะใครยังไม่ได้ส่งงานครูนะคะตามส่งได้แต่ว่า คะแนนมันก็จะได้ไม่เท่ากับเพื่อนที่ส่งตามเวลานะคะแต่ขอให้ส่งเถิดยังไงก็มีคะแนนให้นะคะโอเคเดี๋ยวเจอกันค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ